วันนี้นะครับเล็กอภิปัณณ์พาท่านผู้ชมมาที่สวนแคนตัสหางดงนะครับอำเภออะไรนะครับ
หางดง
อำเภอหางดงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยวันนี้พื้นที่ของเรานะครับที่เป็นแปลงทดลองปลูกทานตะวันก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ววันนี้เราเตรียมกำลังพลที่จะเก็บเกี่ยวนะครับในวันนี้นะครับของร้านแคนตัสแคนตัสหางดงนะครับก็คือจะมีทางด้านพี่หนุ่มพี่ฝ้ายนะครับเป็นคนดูแลโครงการแล้วก็รับโครงการทานตะวันชาชานะครับเพื่อที่จะมาศึกษาพร้อมๆกันแล้ววันนี้เราได้ทีมงานของเรานะครับเป็นกำลังพลที่จะช่วยกันนะครับในการตัดและก็ศึกษาการตัดไปพร้อมๆกันนะครับเราได้มีการ เตรียมพร้อมบอกวิธีการเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำทุกท่านก่อนนะครับที่วันนี้มาร่วมกันนะครับท่านแรกเลยครับชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะพี่นีค่ะ
ครับ
ป้านิป้าลีเจ้า
บาลีนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแก้วครับ
อ่าพ่อ
ผมชื่อคำลงครับ
พ่อทำรงนะครับและ
ลุงคำนี่ลุงคำ
คนลุงคำ
อ่า
เอาหมดแล้วใช่ไหมฮะ
หมดละ
อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาตัดทานตะวันนะครับคือเรียกว่าเป็นการเก็บเกี่ยวทานตะวันนั่นเองนะครับโดยอายุเราครบกำหนดในการเก็บเกี่ยวนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดที่สนใจให้ติดตามคลิปนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้จะพาทุกท่านดูวิธีการตัดโดยเงื่อนไขของการตัดก็คือหนึ่งเราจะต้องตัดให้เป็นปลายแหลมนะครับระดับเท่ากับอ่าเท่ากับหน้าท้องของเราแล้วก็เฉียง สี่สิบห้า องศานะครับฐานดอกทานตะวันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเราพร้อมหรือยังครับ
พร้อม
พร้อมลุยมา อ้าวเริ่มเลยนะครับ อ่าตัดเลยนะครับอ่ามีดนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการตัดทานตะวันนะครับที่ถูกต้องนะครับตามวิธีของเรานะครับก็คือตัดปลายแหลมนะครับเป็นลำต้นปลายแหลมนะครับแล้วก็ตัดปลายเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับอ่าอันนี้พอดีอ่าพี่ๆของเรานะครับเพิ่งเรียนรู้ใหม่นะครับเป็นนักศึกษาใหม่อาจจะยังไม่ชำนาญการเท่าไหร่นะครับแต่รอบต่อไปนี้โอ้โหสงสัยจะเป็นมืออาชีพนะครับอันนี้ให้ทุกท่านลองดูนะครับวิธีการตัด อ่าเป็นยังไงครับตัดยากไหมครับพี่ ตัดยากไหม เอาครับ ตัดอ่า นี่ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับอันนี้คือวิธีการตัดที่ถูกต้องนะครับท่านใดที่ติดตามการตัดของโครงการอยู่นะครับแล้วดูนะครับท่านผู้ชมครับนี่คืออ่าตัวทานตะวันนะครับเนี่ยดอกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือเมื่อเราปัดปลายดอกออกนะครับ ก็จะมีบ้างนะครับเป็นเม็ดที่สมบูรณ์แล้วก็ ตรงกลางจะเป็นเม็ดลีบนะครับแต่ดูลักษณะของเม็ดนะครับ นี่ครับเป็นเม็ดที่สมบูรณ์พอเราแกะเข้าไปข้างในนะครับ นะครับก็จะเป็นเม็ดที่เต็มนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเม็ดเต็มแล้วก็พร้อมที่จะ เก็บเกี่ยวนะครับนี่เลยนะครับโอ้โทษนะครับ แล้วทานตะวันนะครับต้องดูแลหนึ่งคือที่นี่นะครับเขาจะใช้รูปแบบคือใช้ระบบน้ำหยดนะครับเป็นระบบน้ำที่เรา แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับใช้สองก็คือจะต้องมีการบำรุงด้วยปุ๋ยสูตรสองสูตรด้วยกันก็คือสูตรสิบหก สี่สิบแปด ศูนย์แล้วก็สูตรศูนย์หกศูนย์นะครับท่านใดที่ปลูกแรกๆนะครับก็จะเริ่มต้นในการปลูกที่ ยังไม่เก่งเท่าไหร่ก็ต้องดูตามรูปแบบการปลูกด้วยนะครับแล้วก็ที่สวนทานตะวัน หางดงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ว่าเจ้าของสวนนะครับเขามีการบำรุงนะครับบำรุงดอกบำรุงต้นบำรุงใบอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีการนำ ปุ๋ยที่เขามีอยู่มาเพิ่มเติมในการที่จะมาทำจุดตรงนี้ด้วยเพื่อให้ลำต้นดอกทานตะวันแล้วก็เม็ดทานตะวันเนี่ยสมบูรณ์มากสมบูรณ์มากขึ้นนะครับโดยรูปแบบนะครับอ่านี่เลยเขาจะใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้พี่มามายืนมีมีป้ายด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นอาหารสุขภาพพืชนะครับนะครับยี่ห้อแบทใช่ไหมครับอ่านี่เลย อันนี้นะครับเมื่อท่านท่านท่านใดที่ใช้ปุ๋ยตามสูตรของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะเพิ่มเติมคุณภาพของทานตะวันนะครับหรือว่าอยากจะดูแลและบำรุงทานตะวันนะครับเราก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยผู้ที่ดูแลโครงการนะครับในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะอ่าเราจะได้ไปพบกับทางพี่หนุ่มนะครับที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการวันนี้อยากจะทดลองใช้อ่าเขาเรียกว่า อาหารพืชเพิ่มเติมเพื่อให้ทานตะวันเนี่ยมีดอกใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ซึ่งเม็ดเนี่ยถือว่าสมบูรณ์มากนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารเสริมพืชเหมือนเราได้ทานอาหารอยู่แล้วแต่เราได้มีเกี่ยวกับเรื่องของอาหารพิเศษนะครับเพื่อบำรุงลำต้นของมันได้อีกอันนี้ก็จะทำให้เกษตรกรได้รายได้เพิ่มเติมนะครับมากกว่าเก่าด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางกลุ่มมีอยู่แล้วนะครับในการปลูกหรือในการส่งเสริมและอยากจะบอกท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับว่าการปลูกพืชทานตะวันเนี่ยบางคนบอกว่าเรามีการขายปุ๋ยเราไม่ได้ขายเพราะโครงการของเราคือเรามีแค่เม็ดทานตะวันนะครับในการส่งเสริมและรับซื้อผลผลิตเมล็ดทานตะวันส่วนปุ๋ยนะครับของพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยสามารถที่จะเอามาเพิ่มเติมยิ่งถ้าเป็นปุ๋ยอาหารเสริมพืชด้วยอย่างนี้นะครับก็ยิ่งดีจะทำให้เมล็ดทานตะวันของเราเนี่ยมีเมล็ดที่เต็มนะครับแล้วก็ดีด้วยนะครับอันนี้ก็ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในโครงการเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนนี้ตัดได้เร็วมากนะครับเดี๋ยวติดตามชมแป๊บหนึ่งนะครับมาเชิญเลยครับผมนี่เลย โอ้โหตัดได้เร็วมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปอีกนิดนึงอันนี้ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ ว่าทานตะวันที่นี่นะครับ ไม่ว่า ดอกใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็ลำต้นก็จะต้องแข็งแรงด้วย อันนี้คือลำต้นนะครับ ถือว่าแข็งแรงนะครับ แล้วก็ดอกก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ เมื่อเปรียบเทียบนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเซนสามสิบห้าเซนนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกทานตะวันที่ถือว่าแล้วก็เมล็ดนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ ซึ่งจะทำให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าที่พื้นที่หางดงนี้นะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่สามารถปลูกได้ทุกที่เลย ท่านใดที่ปลูกอ่าปลูกข้าวนะครับ หลังหลังหน้านาเก็บเกี่ยวแล้วก็สามารถที่จะมาปลูกทานตะวันในโครงการของเราด้วยเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ หรือท่านใดที่สนใจเราก็จะมีเบอร์โทรนะครับ ผู้นำในโครงการพื้นที่ตรงนี้นะครับไว้ด้านล่างให้กับทุกท่าน เดี๋ยวท่านจะได้เบอร์โทรติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุณหนุ่มเอง หรือทางด้านคุณฝ้ายเองนะครับ ที่ดูแลโครงการจุดตรงนี้อยู่นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อตาม เบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามโครงการของเรามาโดยตลอดเวลา แล้วก็หวังว่านะครับจังหวัดเชียงใหม่และก็ภาคเหนือเราจะได้พบกันอีกนะครับ ในโครงการทานตะวันของชายชานะครับ ส่งเสริมเกษตรกร ใช้น้ำน้อยนะครับ ประหยัดเวลาแล้วก็รับซื้อผลผลิตนะครับ ของเกษตรกรที่ได้มาตรฐานอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับผมวันนี้นะครับเล็กอภิปัณณ์และก็ทีมงานที่กำลังตัดอยู่ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามครับกดติดตามของโครงการของเราด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณนะครับครับ สวัสดีครับ
잊고 살았던 게 너무 많 은
ในคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามโครงการทานตะวันชาชาของเรามาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามของเราด้วยในเพจทานตะวันชาชาและก็เล็กอภิปัณณ์ทานตะวันด้วยนะครับ
우리 다 시 돌 아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자.
ขอบคุณมากครับ
너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 돌아오지 말자. 핸드폰 속에 너와 나눴던 얘기들은 아직 남아.